สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ต้นไม้งามมากๆเลยค่ะ พอต้นไม้งามแล้วเนี่ยหนึ่งสิ่งที่มากับความงามของต้นไม้ก็คือเพลี้ยแมลงต่างๆค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะขาดไม่ได้เลยค่ะ กับสูตรในการกำจัดเพลี้ยแมลงต่างๆ เพราะว่าเยอะจริงๆ สูตรที่เราใช้วันนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยบำรุงต้นไม้ของเราให้งามแล้ว ก็ยังช่วยในการกำจัดและขับไล่เพลี้ยแมลงต่างๆด้วยค่ะ ถือว่าเป็นสูตรที่ครอบคลุมเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็เก็บน้ำซาวข้าวมานะคะ อยู่ที่ประมาณครึ่งลิตรค่ะ ตัวช่วยที่2นะคะก็คือตัวนี้เลย ยาเส้นหรือยาสูบแบบนี้ค่ะ เราใช้ยาเส้นหรือยาสูบแบบนี้ประมาณ1กำมือนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการขับไล่เพลี้ยแมลงต่างๆ ดีมากๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งตัวช่วยของเราก็คือนี่ค่ะ นมเปรี้ยวนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่เราเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่าจุลินทรีย์แข็งแรงค่ะ ใส่ไป 1 2 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ หรือประมาณครึ่งขวดต่อน้ำซาวข้าวครึ่งลิตรค่ะ เสร็จแล้วก็คนๆให้เข้ากันเรียบร้อย ตัวช่วยที่3ของเรานะคะก็คือตัวนี้เลย น้ำตาลทรายแดงค่ะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ ตัวนี้นะคะก็จะทำคล้ายๆกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเลยค่ะ แต่ว่าเราจะเพิ่มยาสูบลงไปเพื่อเป็นตัวช่วยในการขับไล่เพลี้ยแมลงต่างๆนะคะ เสร็จแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน ปิดฝาหลวมๆวางไว้ที่ร่มค่ะ ทุกวันเราก็จะมาคนนะ แล้วก็3วันก็ใช้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราหมักครบ3วันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมานำไปใช้กันเลยค่ะ วิธีการใช้นะ เราเปิดออกมาเนี่ยกลิ่นก็จะแบบ หอมๆเหมือน จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเลยค่ะ แบบไหนแบบนั้น แต่ข้อดีของจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสูตรนี้ก็คือ เราจะมีสูตรนะคะ ตัวนี้ช่วยในการขับไล่และกำจัดแมลงด้วยค่ะ นอกจากบำรุงเราก็จะมีตัวช่วยในการกำจัดแมลงด้วยนะคะ เราก็จะเอานะคะ ตัวยาเส้นเนี่ยเอาออกไปก่อนค่ะ เพราะว่าเอาไว้นานเนี่ยมันก็จะเปื่อยมากนะ ก็จะ เอาออกไป หรือว่าถ้ามีตัวกรองเนี่ยก็กรองได้เลยนะคะ อันนี้เราก็เอาช้อนเนี่ยค่อยๆนะคะ ตักขึ้นมา เพราะว่ามีเศษหลงเหลือบ้างไม่เป็นไรค่ะ โอเค ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปฝังให้เป็นอาหารนะคะ เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ วิธีการใช้ค่ะ ก็คือใช้ฉีดพ่นและก็ใช้ในการราดรดสำหรับการฉีดพ่นเนี่ยเราก็ใช้ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำครึ่งลิตรนะคะ เวลาตักก็คือเราจะต้องไม่ให้มีผงนะ เพ 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ ต่อน้ำครึ่งลิตร แต่ถ้าน้ำ1 ลิตรก็ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็ปิดฝา เสร็จแล้วก็ เขย่าเขย่านำไปฉีดพ่นต้นไม้ของเรากันได้เลยค่ะ แต่ถ้าต้องการใช้ในการราดรดนะคะ ดาวก็จะใช้นี่ตักมาเลยอย่างเงี้ย มีผงไม่เป็นไรสำหรับการราดรดนะ ก็ใช้ประมาณ 50-60 ซีซีต่อน้ำ 5 ลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้ เสร็จแล้วก็คนๆค่ะ ให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็นำไปราดรดต้นไม้ของเรากันได้เลยค่ะ สำหรับการฉีดพ่นนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ช่วยทั้งบำรุงแล้วก็ขับไล่เพลี้ยแมลงต่างๆด้วยค่ะสำหรับช่วงเวลาการฉีดนะคะ ก็ฉีดช่วงเช้าก่อนที่แดดจะแรงค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่ว่างฉีดตอนเช้าก็ฉีดตอนเย็นได้นะคะ ตอนที่แบบว่าพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยก็ฉีดได้เลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรปลอดภัยค่ะ จะเห็นว่ากระเจี๊ยบเราเนี่ยก็คือเก็บกินได้แล้วนะ ตอนนี้เราก็ฉีดไปก่อนเลยตอนเช้า เดี๋ยวพอเย็นเราก็จะมาเก็บกระเจี๊ยบเอาไปทำกับข้าวกินค่ะ
ตอน
สูตรนี้ปลอดภัยนะคะ สำหรับการราดรดนะคะ ก็ใช้อยู่ที่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งได้เลยค่ะ กับสูตรนี้นะคะ ช่วยในการบำรุงดินไม้แตกกิ่งก้านได้ดี
ต้น
และยังช่วยป้องกันขับไล่พวกเพลี้ยแมลงต่างๆ ไม่ให้มายุ่งกับต้นไม้ของเราด้วยค่ะ ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ สามารถสู้กับโรคแมลงต่างๆได้ดีค่ะ และนี่ก็เป็นอีกสูตรง่ายๆที่เรามาแนะนำกันนะคะ ทำติดบ้านกันไว้เลยค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยใช้ไม่หมดเราก็สามารถที่จะเก็บไว้ใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประโยชน์เนี่ยก็ครอบคลุมมากๆเลยค่ะ ใช้ในการบำรุงต้นไม้นะคะแบบนี้ แล้วก็ยังช่วยขับไล่เพลี้ยแมลงต่างๆในช่วงนี้ด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีง่ายๆแบบนี้ไปลองทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ